และในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการขาดแคลนโลหิตได้ค่ะ กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาไปร่วมบริจาคโลหิต เพื่อเพิ่มปริมาณโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดขอนแก่น กรมทหารราบที่ 8 ได้จัดกำลังพลจิตอาสา ไปร่วมบริจาคโลหิตสำรองให้กับเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินในโรงพยาบาลต่างๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เพื่อให้โรงพยาบาลนั้นมีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาพยาบาล และการดูแลผู้บาดเจ็บในห้วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทย แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนา ร่วมกิจกรรมตามประเพณีกับครอบครัว ส่งผลให้การบริจาคโลหิตอาจจะลดน้อยลงนะคะ แต่ความต้องการใช้โลหิตในการรักษาพยาบาลในช่วงเทศกาลสงกรานต์กลับสูงขึ้น ซึ่งการบริจาคโลหิตครั้งนี้ นอกจากจะเพื่อเพิ่มปริมาณโลหิตสำรองแล้ว ก็จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน ที่อาจมีความจำเป็นจะต้องใช้ในห้วงเทศกาลสงกรานต์และยังเป็นการดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครบ 70 พรรษาอีกด้วยค่ะ โดยสามารถบริจาคโลหิตได้รวมจำนวน 6,750 ซีซีค่ะ